โอ้ เป็นไงเป็นไง
โอ้ บอกแล้วเสาเดียวเสาเดียว
หัวหน้า เออมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
ครับนี่เป็นคือ อี พี สองแล้วครับ อี พี สามพี่น้อง อี พี สองพันไปแล้วครับนี่ อี พี สามครับ
มันหล่นมัน
นี่แหละอยู่ข้างเก่าแล้วครับ
ไปไม่ที่เดี๋ยวมาทีหลังก็ได้กินเนี่ย
อืม
ไปแล้วมั้ง
ต้นกอกต้นกล้วยขางข้องขางยังโอ้เป็น
ดีเนี่ย
กล้วยยังวะกล้วยหอมบ่
เรื่องนี้
โอ้
กล้วยหอมไปเอาไปปลูกเนาะ
เอาหมดหลังได้กินเนี่ยเนาะ
มันต้นใหญ่แห้งมันเลยหล่ม
มันหล่นเองต้องตัดมัน
นี่ครับพี่น้องคือเก่าครับ
อันนี้มันกล้วยน้ำว้าเลยนี่
บรรยากาศขางคลองมอเตอร์เวย์
มันกล้วยนะมันกล้วยน้ำว้า
นี่เขาเจ้ามีย่อใหญ่ครับไว้ทางยก พื้นให้พื้นที่ไว้ ให้ปลาเขา
เอาลงไปไล่ปลามาให้บ่ บ่ได้ปลาหาคุณนะเนี่ย
ยกขึ้นยกลงเลยดิ เขาย่อผมได้เมื่อกี้
ว่างแม่นได้ว่างคือต้องว่างให้ไกลนะ
โอ้โอ้เป็นฝูงเลยบ่นี่
ปลาบ่
พูดดิ
ไปหาเหลืองเนี่ยไปหาเหลืองเนี่ย
เออเออ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ว่า
ถามกินไม่ได้เด้
ตัวเดียวตัวเดียว สี่ตัว
นี่มากันนี่ไหม
พันนี่ปะเออมันเลี้ยงง่ายดีนะ
ฮักกี้นี่ไหมไม่ได้ยังวะนี่นี่นี่ไอ้หูตูบๆเนี่ย ใส่ก็ใส่เบอร์เรียนใส่เบอร์เรียน ใส่ยัง
ใส่บุเรียนมึน
ของแท้มาแล้วครับพี่น้อง เจ้าของสั่งมาเองครับ เพราะให้น้องๆเขาโยกกันมาแล้วก็ แบกกันไม่ไหวแล้ว ขอยกบังครับพี่น้องท่านได้ยักโตอยู่ นี่ละตัวแรก ได้ได้นอน
โอ้ เป็นไง
โอ้
เป็นไง
บอกแล้วเสาเดียวเสาเดียว
หัวหน้า เป็นไงหัวหน้า
บอกแล้ว
เป็นน้ำคนวาง เป็นไงวางตัวใหญ่หลีบ่
โอ้ยวะ
โอ
บอกแล้วขอเสาเดียวนะ
้สมความปากแล้วหลีวะ
นึกว่าจัดสากไว้วะ
ขอเสาเดียวบอกแล้ว
สมความปากก็หลีไหม วางไอ้ห่อตัวใหญ่คือปลาไก่เด้อท่าน
โอ้
โอ้
ขอเสาเดียว
โอ้นึกว่าจัดสากไว้ครับ
มึงครับ
เอามูมากัน
เมืองตัวปลาครับ
โอ
โอ้้
เป็นเป็นคนนะ
เจ้าของซอง
เจ้าของช่องครับได้แล้วครับ
ลงมือเองแล้ว
ผมเป็นคนวางเลยครับ
เออ บ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวัง
เอาเบื้องมานี่ว่างเองมานี่
ตายตาย
เอาอีกคู่กันกัน
เออ มึงครับเอาแฝดมาสั่นครับผัวเมียสั่น เป็นเดียวผัวเมียมา
อันนี้มีอันบ่
หัวมัน ตัวผู้ตัวผู้
ตัวเมียก็ตัวผู้ได้เนี่ย
ตัวเมียด้วยสีหางแดงไหมตัวผู้ตัวสีดำแม่นบ่
ไอ้ตัวนี้ละตัวเมีย
เออ
ตัวผู้มันจะสีเหลือง
ดำออกดำดำออกแบนๆหน่อยถ้าตัวใหญ่ไร
ตัวเมียนะมันจะออกเหลืองเหลือง
อืม
เหลืองแต่ว่ามันอ้วนนะตัวเมียนะ เอาขึ้นมาเบิ่งที่ละ
ตายยักจักอ่ะนี่ตัวเมีย
เออ
เว้ยสันสู่เพิ่นครับ
บ่หอยนี่บ่ตัวเมีย
เอาไปได้บ่ครับใครหามแตกแล้วครับใครแตกแล้วใครแตกแล้วครับ เรียบร้อย
นี่ละวางแนวนี่ละในปลามาหั่น
วางยากๆนี่ดิ
นี่เอาอีกแล้วเนาะมันนี่
เอาอีก
นั่นแน่
ยามครับยามแล้วครับยามแล้วครับ
ในปลาเดี๋ยวหาวได้มัน โอ้ตัวบ่น้อยได้นี่เอาคูนมากเขายังเสียวใส่กระสั่งตานมาได้
เอาครับ ปึ๊บปึ๊บ
ปลาตอง
นี่ทับทับทับ
นี่มีทับด้วยครับ
ครับปลา
เดี๋ยวตัวเนี้ยเห็นเป็น
นี่
เนี่ยมาใกล้อีก
ไอ้
ตัวไฟยังมาทีนึงยังไป
ไอ้เมื่อกี้บนับเลยครับอันนี้เมื่อกี้นี่ฝีมือคนวาง
เอา
บนับบนับ
นะเออเจ้าต้องนำแอดซิดเจ้านะ
เออผมสามเอสซิแล้วครับ
สามแอซิดนะ
ไปได้แอดซิดหนึ่งเดี๋ยวเจ้าอะไรตัวเล็กเลยตัวใหญ่
ไม่ได้เด้อเขาก็นับคนเห็นประตูนะเนาะ
โอ้เขานับแอดซิดทำไม ไปเป็นดาวซันโวให้เป็นแอดซิดไลน์เนาะ
เออมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ
ของส่องมาด้วย
ยังเต็ม
แสดงว่าผม ผมลงเรียนในพินัทครับผมลง <laughs> ลงเตะพินัทครับ
ลงเตะผิดนะ แมตช์เมื่อกี้
นัดนี้เมื่อกี้ไปเยี่ยนครับนัดนี้เจ้าบ้านครับนี่
สองแล้วครับพี่น้อง
นี่นี่เจ้าบ้าน เจ้าบ้านเพิ่นยิงสองแล้วครับเจ้าบ้าน
สอง
โอ้ตำตำตำขาเจ็บเลยวะ
พูดไปเจอคุมเลย
อ้าวปลาพี่น้อง จนจะแบกพี่น้อง
หาม
กดเกินกล่องครับ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ได้คู่เลยนี่ผัวเมียเลย
ว่างกัน
ได้คู่เลยผัวเมียเลย
พี่
ดอกนี้
ดอกนี้นะ มาใส่มัน
ไปเลย
น้ำมันน่ะ น้ำมันน้อยแล้วมันเข่าหลุมพอดีไหม มันเข่าส่วนหลุมมันพอดีนะ
ไปไปไปอยู่กับเพื่อนนะ ไม่ต้องพูดยาก
เออเออ
ไป
บ่คุ้ม
ไปใส่ห้อง
เสียเที่ยวครับ
ไปไว้คุณ ไป ไปไป
ไปง่ายๆผมรถ ไปไว้มองรถคุณก็ได้
พี่น้องจบแบบแบบพี่น้อง ตอนนี้ปะ
นี่นะ
มันคือว่าอยู่ตรงวะ
นี่มันดูดลงหมด โอ้ พี่
นะครับ
หนักหนัก ดีพี่น้อง
แช่น้ำไว้ครับมันจะตาย ไปเบิ้ง โอ้เบ
คุ้มงงตอนนั้นวะ คนเบิ่งเป็นล้าน ข้าวเดียว
ที่วัน ที่วันเป็นโรคปลาไปขายตัวละบาท
บอมันมีอีก
อีกหนึ่งบ่
อีกอันหนึงอยู่ไอ้ช่วงมันเฮ็ดคลิปแรกๆเลย ไอ้มันบอกไอ้ เอฟ ซี บอกว่า อันนั้น ลงคลิป เยอะๆกว่านี้หน่อยนะตอนแรกมันก็ลงสี่สิบนาทีห้าสิบนาที มันลงให้เลย หกชั่วโมงหรือสิบสองนี่วะจำบ่ได้เพื่อน เดี๋ยวก็มีคนเบิ่งหลายแล้ว
เออ ต้องแยกเขาจะไป ใช้บ้านเขา
บอกว่าจะให้ใช้บ้านเป็นช่องกันนั้นมันเลยไงมันก็เป็นช่องของช่องหนังช่องอันนั้นมันเลยไง
ต้องหลัก
มันยังบ่ร่วมกัน
นี่แล้วมันมูน
ปุ๊บปุ๊บ ออกข้างในบัดนี้
หยุดบ่ได้ไปใส่
อืม
เออแอซิด
หนักหนักวะ หนักแห้งเลยนะ
ตีประคอตีประคอ
อาจารย์นะ
โอ้ปลาซิวอีกแล้ว
ยกเราได้ก็ว่าแต่มาซิวมาซิว
เราอยากปล่อยได้ปลาซิว
คือยังปลาหมอไอ้สีปลาหมอไอ้ข้างดำนั่นไหม ไอ้ที่มันระบาด
บาดบัวเขา ปากข้างหมู
อ๋อข้างดำ
หลายครั้งอีดีนะ
เออ
ก็มีจุด ที่ดีตัว สิจะปิดคลิปได้ป่ะเนี่ย พี่น้องนี่ครับมือนี้ครับผลงานของมือนี้ก็ นี่ครับผม
โตปลา
สำหรับ ผลงานของมือนี้ก็ได้หลายครับพี่น้องอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเลย มันคือหันเออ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  มันคือหันมาสั่นวะ โอ้หลายครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับโอ้ไปแบก
ไป